เราเที่ยวด้วยกันเฟสสองลงทะเบียนให้ทัน ยี่สิบแปด ธันวาคมนี้แค่ หนึ่ง ล้านสิทธิ์ โครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสสองกำหนดวันให้ประชาชนลงทะเบียนในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนี้ จากเดิมที่กำหนดไว้เมื่อกลางเดือนที่ผ่านมานายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา กล่าวว่าวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม จะมีการเปิดให้ผู้ได้รับสิทธิ์โครงการเราเที่ยวด้วยกัน จองสิทธิ์ห้องพัก หนึ่ง ล้านสิทธิ์ใหม่ หลังต้องเลื่อนจากกำหนดเดิมวันที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา หลังพบพฤติกรรมอันสงสัยของโรงแรมและร้านอาหารบางส่วน เข้าข่ายกระทำผิดเงื่อนไขโครงการเราเที่ยวด้วยกัน เรียกได้ว่าเป็นพฤติกรรมที่มักง่ายและคิดสั้นที่ทำลงไปแบบนั้น และทุจริตหาประโยชน์เข้าตัวเอง และในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม กระทรวงการท่องเที่ยวจะมีการเสนอในที่ประชุมคณะรัฐมนตรี พิจารณาโครงการเที่ยวไทยวัยเก๋า ใช้งบประมาณ ห้าพัน ล้านบาท ซึ่งถูกกันมาจากงบประมาณโครงการเราเที่ยวด้วยกันวงเงิน สองหมื่น ล้านบาท สำหรับการเจาะนักท่องเที่ยวกลุ่มสูงอายุอายุ ห้าสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า ปีจำนวน หนึ่ง ล้านคน วางเงื่อนไขการให้สิทธิประโยชน์แก่กลุ่มเป้าหมายว่าต้องมีการเดินทาง สอง คนขึ้นไปในวันอาทิตย์ถึงวันพฤหัส โดยใช้บริการผ่านทางบริษัทนำเที่ยว เดินทาง สาม วัน สอง คืนขึ้นไป สนับสนุนค่าใช้จ่ายไม่เกิน ห้าพัน บาทต่อคน ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด